Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือน
สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่วงเช้าๆนะครับ ก่อนจะไปทำงานนะครับ ก็ มาให้อาหารปลาดุกนะครับ ซื้อ เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ นับอายุก็ประมาณหนึ่งวันนะครับ มาดูว่า หนึ่งวันนะครับ ลูกปลาดุกของเรานะครับ จะประมาณไหนแล้วก็กินอาหารนะครับ ยังไงครับ โอเคครับ ก็จะให้หนึ่งกำมือนะครับ โอเคครับ นี่ก็มาให้ปลาดุกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ถึงหรือยังเนี่ย ถึงแล้วนะครับ ให้ปลาดุกนะครับ สองเดือนนะครับสองเดือนประมาณ สิบห้าวันนะครับสองเดือนสิบห้าวัน ดุกพร้อมขายครับ นี่ประมาณสามเดือนกว่านะครับ ของขายแล้วครับ เลี้ยง แล้วก็ปลาดุก สามเดือน ประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ ของขายเหมือนกันครับ บ่อนี้ก็อยู่ประมาณสี่ร้อยตัวนะครับสี่ร้อยตัว โอเคครับ เช้าวันนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เช้าวันต่อต่อไปเดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่ๆนะครับโอเคครับสวัสดีครับ